สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ เชื่อมโยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของแมนยูในคลิปนี้นะครับ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นพูดคุยกันนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ รายงานล่าสุดจาก MEN นะครับ สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์มีการระบุออกมานะครับว่าเฟร็ดเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของฟูแล่มไปแล้วนะฮะในตอนนี้นะครับ ซึ่งหลังจากจบเกมเนี่ยนะฮะทุกคนก็น่าจะได้เห็นภาพที่มาโกซิลวาเนี่ยมีการยืนคุยกับเฟร็ดหลังจากจบเกมนะครับ แล้วทีนี้ครับสื่ออังกฤษส่วนใหญ่รวมไปถึงสื่อท้องถิ่นเนี่ยก็ได้มีการเล่นข่าวออกมาทันทีครับว่าตอนนี้เฟร็ดเป็นที่สนใจของฟูแล่มอย่างเป็นทางการนะครับเหตุผลสำคัญก็คือเรื่องหนึ่งเนี่ยแมนยูก็พร้อมขายอยู่แล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากว่าเฟร็ดเนี่ยเข้าวัย 30 ปีแล้วนะครับแมนยูต้องการมิดฟิลด์ที่อายุน้อยมากกว่านี้เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะฮะสำหรับเฟร็ดเนี่ยสัญญาก็ใกล้ที่จะหมดเช่นเดียวกันนะครับก็หมดในช่วงปีหน้านะครับแถมทั้ง MEN ยังได้มีการอ้างไปถึงแม็กโทมิเน่ด้วยนะครับจริงๆเนี่ยนิวคาสเซิลสนใจสกอตต์แม็กโทมิเน่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยไม่มีแผนการปล่อยตัวมิดฟิลด์รายนี้นะครับเนื่องจากว่าแม็กโทมิเน่เนี่ยอายุยังน้อยอยู่นะครับแล้วก็น่าจะมีเรื่องของการส่งเสริมแมนยูได้ในอนาคตหรือว่าซีซั่นหน้านะครับส่วนในเรื่องของเฟร็ดเนี่ยนะครับเฟร็ดเนี่ยก็จะได้ไปร่วมงานกับอเดสเปร่าครับอดีตนักเตะของแมนยูนะฮะที่เป็นชาวบราซิลเหมือนกันนะครับเปร่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหลักของฟูแล่มไปแล้วนะถ้าเกิดแบบไม่มีอาการบาดเจ็บนะฮะเฟร็ดเนี่ยก็จะย้ายไปร่วมงานกันนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าถ้าเกิดฟูแล่มจริงจังจริงๆในช่วงซัมเมอร์เนี้ยนะฮะไม่น่าจะพลาดนะครับในเรื่องของการคว้าเฟร็ดเข้าไปร่วมทีมนะครับในส่วนเรื่องของมาร์กอส ริโอนาโดครับศูนย์หน้าดาวรุ่งจากลีกบราซิลหรือของทางซานโตนั่นเองนะครับสโมสรดังจากลีกบราซิลก็ตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันด้วยนะครับตามรายงานจากเว็บไซต์ฟุตบอล 90 มิลครับมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยชื่นชอบนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากแล้วก็ยังมียูเวนตุส เปเชรวมไปถึงโรม่าก็ติดตามแล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับผลงานของนักเตะรายนี้นะครับเรโอนาโดกดไปแล้ว 42 ประตูครับแล้วก็ 10 แอสซิสต์ให้กับทางซานโตสนะครับมีการเปรียบเทียบเรื่องของรูปแบบการเล่นที่คล้ายๆกับเซร์คิโอ อาเกโรนั่นเองนะตำนานดาวยิงทีมชาติอาร์เจนนะครับเรโอนาโดถือว่าเป็นศูนย์หน้าตัวจบสกอร์โดยธรรมชาตินะครับหาพื้นที่ว่างได้ดีมีทั้งเรื่องของความเร็วความคล่องเทคนิคดีนะครับแล้วก็เล่นเรื่องของลูกกลางอากาศได้ดีอีกด้วยถือว่าครบเครื่องทุกๆรูปแบบในเรื่องของการจบสกอร์นะครับแต่มันมีเรื่องยากครับเนื่องจากว่าเรโอนาโดเนี่ยเพิ่งต่อสัญญากับทางซานโตสไปในช่วงมกราคมนะครับสัญญาเหลือเยอะทำให้ในช่วงซัมเมอร์นี้มันจะเป็นเรื่องยากของหลายๆทีมที่สนใจนะครับซึ่งแมนยูก็กำลังมองหาแบบศูนย์หน้าอายุน้อยราคาไม่แรงเข้ามาเพิ่มเติมอยู่นะครับในรายของฟิมปงครับข้อมูลจากรูดี้กาเลติครับมีการให้ข้อมูลกันออกมานะฮะว่าตอนนี้แมนยูไม่ใช่ทีมเดียวแล้วนะครับที่สนใจฟิมปงนะครับว่ากันว่ามี เรอัลมาดริดอีกหนึ่งทีมครับที่ติดตามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้นะฮะแต่แมนยูยังเป็นผู้นำนะแมนยูได้มีการติดต่อกับตัวแทนของทางนักเตะไปแล้วพูดคุยกันแล้วนะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีด้วยนะครับแต่สุดท้ายถ้าเกิดแมนยูยังช้าอยู่เรอัลมาดริดก็อาจจะปาดหน้าก็ได้นะครับเพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเขาก็พร้อมเหมือนกันที่จะมีการซื้อแบ็คขวารายใหม่เข้ามาร่วมทีมนะครับส่วนในเรื่องของเจมส์ แมดดิสันตามข้อมูลจากเบนเจคอบนักข่าวของ CBS Sport เนี่ยนะฮะได้มีการระบุออกมาครับว่าเจมส์ แมดดิสันเนี่ยมีโอกาสย้ายออกจากเลสเตอร์สูงมากๆในช่วงซัมเมอร์นี้ครับทีมตัวเต็งยกให้เป็นนิวคาสเซิลนะครับที่เป็นตัวเต็งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนละนะครับมกราคมก็มีข่าวแต่ว่าก็แป๊กไปซัมเมอร์นี้พวกเขาเอาจริงเอาจังแน่นอนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ท็อตแนมสเปอร์นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเต็งอีกหนึ่งทีมเหมือนกันที่สนใจแมดดิสันแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับสเปอร์ก็ต้องเคลียร์เกี่ยวกับ director คนใหม่ผู้จัดการทีมคนใหม่เสียก่อนนะครับเพราะฉะนั้นทีมอื่นๆที่ตามมาก็ยังมีโอกาสอย่างเช่นอาร์เซนอลนะครับที่ต้องการเพิ่มเติมเกี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวรุกรายใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กาชื่อแมนยูไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับที่แมนยูให้ความสนใจเหมือนกันนะครับแมนยูเนี่ยเคยเป็นข่าวกับแมดดิสันมานานมากแล้วนะครับหลายซัมเมอร์ก่อนแล้วนะฮะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยข่าวมันแบบเริ่มเบาบางลงไปแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับแมนยูเหมือนกันแมนยูเนี่ยก็มีข่าวในช่วงซัมเมอร์นี้ว่าต้องการมิดฟิลด์รายใหม่นะครับบางทีแมดดิสันอาจจะโดนจับ list รายชื่อมาพิจารณาอีกครั้งก็ได้สำหรับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนยูนะครับสำหรับคลิปนี้นะส่วนคลิปอื่นๆนะครับคลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของหลายๆทีมนะครับทีมชั้นนำให้เรามารับฟังกันนะครับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ